ค่ะนักเรียนเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะกับข้อที่3นะคะ ข้อที่3นะคะ มาต่อกันเลยค่ะกับข้อที่3นะคะคุณครูต้องอธิบายนะคะก็เลยต้องใช้1คลิปจะได้ประมาณ2ข้อนะคะอ่ะปีนี้บริษัทผลิตรถยนต์รายหนึ่ง นะคะขายรถยนต์ได้ 768,788 คันซึ่งขายได้น้อยกว่าเป้าหมาย เป้าหมายเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเท่าไหร่เราให้แทนสี่เหลี่ยมไว้เลย ซึ่งขายได้น้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ เป้าหมายที่ตั้งไว้คือเท่านี้แต่เป้าหมายที่แท้จริงเรายังไม่รู้เขาถามว่าบริษัท นี้ปีนี้ตั้งเป้าหมายในการขายรถยนต์ไว้กี่คันนะคะอ่ะมาดูเป้าหมาย เป้าหมายเท่าไหร่ไม่รู้ นี่คือเป้าหมาย เป้าหมายของเรา เป้าหมายในการขายนักเรียนเขียนตามครูเลยนะคะ เป้าหมายในการขาย ซึ่งขายได้น้อย เขาบอกว่าปีนี้ผลิตรถยนต์รายหนึ่งขายรถยนต์ได้ ขายรถยนต์ได้ ขายได้ มาดูกันขายได้เท่านี้ ขายได้ 768,788 วาดเป็น รูปให้นักเรียนได้ดูนะคะเป็นแนวคิดนะคะ ต่อมานะคะ ได้น้อย ขายได้น้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ นะคะก็แสดงว่าในส่วนของตรงเนี้ย คือส่วนที่ได้น้อยกว่าก็คือ 31,212 ค่ะ ขายได้น้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดังนั้นเขาอยากรู้ว่าบริษัทเนี้ยตั้งเป้าหมายไว้กี่คันก็คือตรงนี้ตรงกันตรงนี้ตรงกันเราก็นำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ 768,788 บวกอยู่กับ ขายได้น้อยกว่าเป้าหมาย 31,212 เท่ากับเป้าหมายในการขายทั้งหมด ดังนั้นสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับถ้านักเรียนไม่เข้าใจหยุดสต็อปนะคะนักเรียนแล้วนักเรียนก็เลื่อนไปฟังใหม่ตั้งแต่ คำแรกที่คุณครูพูดนะคะ นักเรียนก็ตั้งบวกได้เลย ตั้งบวกครูจะตั้งบวกตรงนี้นะ 768,788 นะคะ บวกอยู่กับ 31,212ลองบวกกันสิคะนักเรียน ลองบวกกันสิคะ นักเรียนบวกได้เท่าไหร่ นักเรียนบวกได้เท่าไหร่ 2 บวก มาบวกกันนะ8บวก2ได้10ใส่0ทด1 8บวก1เป็น9บวกตัวทดอีก1เป็น10นะคะใส่0ทด1 7บวก1เป็น8บวกอีก2เป็น10ทด1จุลภาคมาแล้ว8บวก1บวก1เป็น10ใส่0ทด1 6 7 8 9บวกตัวทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1นะคะดังนั้น7บวก1เป็น8เขาตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่คะเป้าหมายในการขายทั้งหมดก็คือ8แสนนั่นเองนะคะ8แสน นั่นเอง นักเรียนก็เอามาเขียนเลยปีนี้ บริษัท ตั้งเป้าหมาย คัดลอกตรงนี้มานะคะ ในการขาย เขียนให้สวยกว่าครูนะ รถยนต์ไว้ เป็นตัวเลขไทยค่ะขอโทษค่ะ คัน คันนะคะ จบเลยข้อ3ไม่เข้าใจสต็อปหยุดนะคะมาข้อ4นะคะตามทะเบียนราษฎร์พ.ศ. 2559นะคะ กรุงเทพมีประชากรหญิงเขามีหญิงเท่านี้ มีประชากรหญิง คุณครูเขียนเลยมีประชากรหญิง 2,956,544 คน ประชากรหญิงมากกว่าประชากรชาย ประชากรหญิงมากกว่าประชากรชาย 321,213 คน มาดูกันนะลูกนะตั้งใจนะ อันนี้คุณครูให้ประชากรชายเป็นสีแดง ซึ่งเราไม่ทราบค่าเขาถามหาประชากรชายมีกี่คน เรายังไม่รู้แต่เรารู้มาว่าประชากรหญิงมันมีมากกว่าประชากรชายก็คือตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะคะ 321,213 คน 213 คนดังนั้นเขาบอกว่ามีประชากรชายกี่คนเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่า เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่านำประชากรหญิง ทำอะไรคะ ลบกับประชากรหญิงที่มากกว่าชาย จะเท่ากับประชากรชายที่ไม่ทราบค่า ดังนั้นประชากรชายที่ไม่ทราบค่าก็คือตัวเลขใดคะนำมาลบกันค่ะ 2,956,544 ลบอยู่กับ 321,213 4 ลบ 3 เหลือ 1 4 ลบ 1 เหลือ 3 5 ลบ 2 เหลือ 3 นะคะ 6 ลบ 1 เหลือ 5 นะคะ 5 ลบ 2 เหลือ 3 9 ลบ 3 เหลือ 6 และ 2 ไม่มีตัวลบดึงลงมา ตอบ 2,635,000 2,635,331 นะคะ กรุงเทพนักเรียนก็ตอบเลยกรุงเทพ เขียนตามนี้นะคะนี่ มีอันนี้ปรยาน้อยนะคะ กรุงเทพปรยาน้อยก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง ประชากรชาย 2,635,331 นะคะ 331 คนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะลูก ไม่เข้าใจอยู่สต็อปนะ